lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเคลียร์บอส Simulate Universe โลก เจ็ด นะครับ โลกใหม่ล่าสุดที่ระดับความยากสูงสุดด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าบอสกวางเขานะครับ เวล เก้าสิบ อ่าเพราะอะไรเราต้องฟาร์มดันนี้นะ เพราะว่า Artifact เซตใหม่เนี่ยอยู่ที่ Simulate Universe โลกนี้นั่นเองนะครับ ใครที่เปิดเบลดนะครับ ก็จะมันต้องใช้ เอาจริงก็ไม่จำเป็นหรอก แต่ว่าอาจจะอยากฟาร์มลูกแก้วกับสร้อยอันใหม่นะครับรวมถึงอีกเซตนึงเนี่ยก็ใช้กับเหล่า support ได้ดีเยี่ยมเลยก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนดีกว่าว่าเออลูกแก้วกับสร้อยเนี่ยเอาไปใส่กับตัวอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนที่เราจะมาดู footage การสู้บอสพร้อมกับคำอธิบายกันนะครับอ่าก่อนอื่นนะที่เราจะเข้าเรื่องเนื้อหากันนะก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้นะครับ และฝากผู้สนับสนุนของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน เติมเพชร Genshin Impact ง่ายๆ โปรโมชั่นเพียบราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเข้าเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ชำระง่ายได้หลายช่องทางผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน โอ้พระเจ้ารอช้าไม่ได้แล้ว และยังเติมเกมอื่นๆได้อีกมากมาย และบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot หรือ Steam รวมถึงบัตรไลฟ์สไตล์เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม โอเค แล้วตอนนี้เนี่ย Richman Shop เนี่ยเปิดบริการเติม HonkaiStarRail ด้วย ยู ไอ ดี เรียบร้อยเลยนะครับ เติมง่ายมากนะครับ ล่าสุดที่เป็นคลิปเปิดกาชาอาวุธเบลดเนี่ยก็เป็นเพจจาก Richman Shop นี่แหละ เพราะฉะนั้นไว้ใจได้ <laughs> การันตีมาหลายเกมแล้วนะอ่าโอเค มาดูกันดีกว่า ก็โลกเจ็ดนะครับบอสคือกวางตัวเมื่อกี้นะ มันจะมี artifact อยู่ สองเซตนะ เซตนี้ก็คืออันนี้นะ คือบวก crit rate แปดเปอร์เซ็นต์และถ้าเกิด crit rate ปัจจุบันเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป จะได้ damage ของการตีธรรมดาและ skill เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสังเกตว่าเซตนี้เนี่ยมันไม่ได้เพิ่ม damage ของตัว ultimate นะ แปลว่าตัวละครที่ใช้เซตนี้ได้ดีเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ไม่พึ่ง damage จาก ultimate มากนัก หรือมี damage เปอร์เซ็นต์สูงที่มาจากการตีธรรมดาและ skill นะครับยกตัวอย่างเช่นแบบตัว The Hunt สายล่าสังหารทั่วไปอย่างเซเล่อย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมาะเพราะว่าตัวนั้นน่ะ damage ของ ultimate แรงมากนะครับ อย่างจิงหยวนเงี้ย damage ของตัว follow up เนี่ยก็แรงเหมือนกันตัวที่มันเป็นไอตัวเทพสายฟ้าใหญ่ๆตีลงมา ก็จะไม่ได้นับอันนี้ artifact เซตนี้เนี่ยตัวที่แบบเหมาะมากตอนนี้ก็คือเบลดนั่นเองเพราะว่าเบลดสามารถตีธรรมดาแบบแบบอัปเกรดได้อะซึ่งแบบโหเป็น damage หลายตัวด้วยนะและอันนี้แหละที่จะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะตัวละครที่ใช้ได้นะผมใช้คำว่าใช้ได้ก็คือเบลดแต่ทีนี้เบลดมันใช้อีกเซตหนึ่งก็ได้คือเบลดใช้เซตโลกหกก็ได้นะไม่ได้จำเป็นต้องมาฟาร์มเซตใหม่นะครับ แล้วก็อีกเซตหนึ่งนะก็คือบวกต้านเอฟเฟกต์ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าต้านเอฟเฟกต์มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ของคนใส่อะนะก็คือจะเพิ่ม crit damage ให้เพื่อน สิบเปอร์เซ็นต์นะเซตนี้เนี่ยก็ชัดเจนว่าเป็นเซตของตัว support ซึ่งจริงๆเท่าที่ดูนะก็มีตัว heal แบบตัวที่เป็นตำแหน่ง heal อะหรือตำแหน่งตัว buff เนี่ยจริงๆน่าจะเป็นตำแหน่งตัว heal มากกว่าก็จะใช้เซตนี้ได้ค่อนข้างดีนะก็จะมีนาตาชาไปหลูใช่ไหมแล้วก็ หลัวชานะครับที่ใช้เซตนี้ได้นะ ก็คือเอาง่ายๆก็คือใครอยากจะฟาร์มเซตนี้ให้เบลดเนี่ยแล้วได้เซตนี้เป็นผลพลอยได้เนี่ยก็ใช้ได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถามว่าโลกเจ็ดเนี่ยควรฟาร์มไหมสำหรับผมก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องฟาร์มขนาดนั้น เพราะว่าอย่างเบลดก็ใช้เซตอื่นเซตโลกหกแทนได้นะ แล้วก็พวกอย่างเซตเนี่ยเป็นเซต support เนี่ยก็ยังถือว่าใช้เซตโลกสามที่มันบวก เอช พี แล้วก็บวก Attack เปอร์เซ็นต์ให้เพื่อนทั้งทีมอะได้เช่นกันครับเอาจริง Attack เปอร์เซ็นต์อาจจะมีประโยชน์มากกว่า Crit Damage ด้วยซ้ำแต่ว่าพอทีมของคุณเริ่ม คือเหมือนสองเซตเนี่ยมันมันเป็นเซตที่เหมาะสำหรับ ไอ ดี ที่แบบไปไกลๆแล้วมากกว่า เพราะพอแบบตัวเริ่มตันอะ Attack เปอร์เซ็นต์มันเริ่มตันอะการเพิ่ม Crit Damage ก็อาจจะเพิ่ม damage ได้มากกว่า แล้วแต่ตัวด้วยอย่างอย่างหยันชิงเนี้ยก็อาจจะชอบ Crit Damage อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ประมาณนะสำหรับโลกเจ็ดแล้วย้ำอีกทีนะก็ไม่ใช่ทุก ไอ ดี นะที่ที่ต้องฟาร์มนะครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่า ไอ ดี ไหนควรฟาร์มเรามาดูกัน คือผมคิดว่าก่อนบอสเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรมากมายหรอก แต่ทีเนี้ยบอสเนี่ยมันมี mechanic บางอย่างนะถ้ามันเวลเก้าสิบเนี่ยก็ต้องเลือก buff ดีๆหน่อยนะ buff ที่ผมแนะนำนะยังคงเป็น buff เดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลงในทุกโลกคือ buff ล่าสังหารนะครับ อันนี้ดีมากนะก็เหมือนกับที่เคยทำคลิปที่เคลียร์โลกหกเลยนี่คล้ายๆกันเลยคือ ให้เราเลือก buff ล่าสังหารอะไรก็ได้นะอย่างน้อย สิบ อันนะแล้วก็ถ้าให้เน้นก็คือเน้นพวกบวก speed บวก action พวกนี้นะให้มันตัวละครเราได้ turn ไวๆนะที่สำคัญที่สุดคือเราต้องมี สองอย่างนี้ครับก็คือมีตัวที่ไอตัวธนูลงมาเนี่ยเวลาศัตรูถูกตัวธนูฆ่าทิ้งเนี่ยจะได้ energy เพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราจะเอาอันนี้เนี่ยมา combo กับตัวที่ทำให้มันมีธนูสอง สองชาร์จอ่ะ มัน combo กันดีมากตรงที่ว่าพอมันเพิ่มเป็นสองชาร์จปุ๊บ แล้วเราใช้ธนูเนี่ยฆ่าศัตรูได้หนึ่งตัวนั้นน่ะ จะได้พลังงานมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปกติเนี่ยจะได้มาแค่ครึ่งหลอด แต่ถ้ามีอันนี้ด้วยอ่ะเราจะได้มาทั้งอันเลยนะ คือกดได้อีกครั้งหนึ่งเลย ซึ่งอันนี้สำคัญมาก ผมบอกก่อนนะว่าไอ้บอสตัวเนี้ย มันมีตัวเดียวก็จริงแต่มันเรียกหนวดได้ มันเรียกเหมือนเถาวัลย์หนวดอะหนวดต้นไม้อะ และไอ้หนวดเนี่ยอึดมาก อึดมาก แล้วถ้าเราทำลายหนวดไม่ทันเนี่ย สิ่งต่างๆที่เลวร้ายจะเกิดขึ้นกับทีมเรานะ ผมเคยโดนมันใช้ท่าไม้ตายบึ้มทั้งทีมเลือดเหลือศูนย์แล้วนะ เพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำให้เล่นแบบเมินหนวดนะ <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่เล่น buff สายอื่นเนี่ย ผมคิดว่าต้องมีตัว damage หมู่อยู่ในทีมอย่างน้อยสักสองตัวนะ แล้วต้องเป็นตัว damage หมู่ที่ปั้นเต็มด้วย ไม่งั้นผมคิดว่าน่าจะเคลียร์หนวดได้ไม่ดีเท่าไหร่ อาจจะช้าไปอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้น ผมแนะนำเลือกตามนี้เหอะ มันไม่ได้เลือกยากขนาดนั้น buff อะใช่ไหม คือก็เลือกแค่ล่าสังหารมาสิบอันอะอันนี้ง่ายสุดและเร็วที่สุดด้วย อันนี้คือเวลาฟาร์มเหมือนจะฟาร์มหลายรอบไง วิธีนี้เร็วสุดด้วยนะ แล้วก็ทีมที่ผมใช้เนี่ยก็ขออนุญาตจัดเต็มนิดนึง แต่เอาจริงเนี่ย ถ้าเกิดมี buff ล่าสังหารเออสิบอันอะไม่ต้องเอาตัวจัดเต็มตามนี้ก็ได้นะ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าตัวละครแบบสี่ดาว แต่เอาจริง เอาจริงไอ้โลกเนี่ยมันก็ทำมาเขาเรียกเลยเออไม่เหมาะกับไม่เหมาะกับสายฟรีเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวสายฟรีสี่ดาวปัจจุบันเนี่ยมันจะไม่ไม่ค่อยท่าตรงนี้เท่าไหร่พวกพวกตัว damage อะมันมันจะไม่ตรงนะ เพราะฉะนั้นก็จัดเท่าที่ได้แล้วกัน เอาเอาเป็นว่าถ้าถ้าอยากจะฟาร์มจัดเท่าที่ได้ ผมว่าหลายๆดีน่าจะมีเซเล่ก็คือใช้เซเล่ยืนพื้นได้เลย เพราะว่าบอสมันแพ้ควอนตัมนะครับ แล้วก็ตัวมาเสริมเสริมกัน อย่างหยันชิงเนี่ยก็เป็นตัวที่แบบเก่งสุดในดีผมแล้วตอนนี้ แล้วก็โบเนียเนี่ยเป็นสล็อตเนี่ยเป็นสล็อต flex คือคือเปลี่ยนได้เปลี่ยนเป็นเป็นเป็นแอสตาก็ได้แอสตาก็ดีเหมือนกันนะ buff speed ทั้งทีมบอสแพ้ธาตุไฟด้วยจริงก็แนะนำแอสตานะ ก็คือใครมีเซเล่ก็ใช้เซเล่แอสตาแล้วก็ตัว heal ก็เป็นตัวที่มีสักตัวหนึ่งนะแล้วก็ตัว damage อีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าย้ำอีกทีถ้าไม่ได้เลือก buff ล่าสังหารแนะนำให้เป็น damage หมู่มาเริ่มกันเลย ทีเนี้ยถ้าเราเลือก buff ล่าสังหารมามาสองอันเงี้ยทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นเยอะเลย
めんどくさいやつ。
ก็ เอ้ยผมลืมให้ดูคือไอตัวเขาเรียกอะไรอะคิวดิโอนะ ผมมีตัวที่เร่งเร่งแต้ม skill ด้วยมันจะดูไวนิ่งนะ ผมจะกดไปเลยนะ อ่ะเฮ้ยลืม buff ลืม buff ก่อนไม่เป็นไร
楽にしてあげ。蝶と共に散れ。スターレイファントム。
อ่ะวิธีเล่นง่ายมาก ถ้าเราเลือก
に嵐に踏み
จริงๆบอสกวางเนี่ยก่อนหน้ามาเจอกันอ่ะยากกว่าเจอมันก็คือถ้าเราเลือกมาทุกอย่างมาดีแล้วอ่ะมันก็จะ
打ち我に力
มันจะง่ายขึ้นเยอะนะ ก็เนี่ยซัดไปเลยนะ ซัดทุกอย่างซัดทุกอย่างปั๊บปั๊บ
受け止めきれん飛燕のごとし。
ปั๊บ
転売。
ปั๊บนี่เบรกเหลือหกสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
しつこい。
ฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไปไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะผมรู้สึกจะมีอันที่เบรกมอนแล้วติดติด
我に従え。
debuff freeze ด้วยนะ
我に力を。
อ่า รีมา
封建たち剣
แล้วก็ฟาด
飛燕のごとし。
แล้วก็ป๊าบเข้าไป โอเค มันจะตายแล้วนะฮะ นี่มันเรียกเถาวัลย์แล้ว มันเรียกเถาวัลย์แล้วทีนี้เป็นแค่เถาวัลย์ wave แรกเท่านั้นนะ
うっとうしいわね。
ทีนี้อันนี้คือข้อ ข้อดีของโบรเนียก็คือ ไอเถาวัลย์เนี่ยมันบางทีนะเถาวัลย์ wave แรกเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราติดสถานะแบบ แค่คุ้มข้างอ่ะคือคุมไม่ได้นะ คุมไม่ได้ แต่ทีนี้วิธีแก้ถ้าเรามีโบเนียมาก็จะง่ายขึ้นคือ เราก็สามารถกดโบเนียให้
対価を払っても我に力を。
หลัวชายเงี้ย ก็มันก็จะฟื้นขึ้นมาได้นะ อ่าฮิวหยันชิงขึ้นมาหน่อย
的確な治療だね。
แล้วก็ตีต่อได้เลยอะไรอย่างงี้ ก็จะไม่ขาดตอนนั่นเองนะฮะ
楽にしてあげる。蝶と共に散れ。
wave แรกเนี่ยก็คือเนื่องจากผมเลือก buff มาดีไอ้กวางนั้นมันตายไวผมเลยยังไม่ได้กด buff นี่นะ แต่เนี่ยอันนี้อันนี้คือจุดสำคัญ เวลามันเรียกเถาวัลย์มาแบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะ เถาวัลย์ wave สองเนี่ยมันจะมีเถาวัลย์หลายแบบนะวิธีดูเนี่ยก็คือต้องกดที่ศัตรูแล้วกด Z นะ อย่างเถาวัลย์อันเนี้ยก็ เนี่ยดูตรงนี้ ก็ทำ damage นะนี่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 ทำให้ตัวเราคลั่งก็คือมันเป็นเถาวัลย์ชนิดเดียวกับ wave แรกเมื่อกี้คือถ้าปล่อยอันนี้อยู่มันจะทำให้ตัวละครเราคุมไม่ได้นะ แล้วก็อันเนี้ยมันจะ heal มันจะ heal กวางซึ่งน่ารำคาญมาก แล้วก็อันเนี้ยมันจะทำให้ support ไอตัวกวางได้ แล้วก็สามารถเคาน์เตอร์ได้ wave สองเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ไอของเขาเรียกอะไรของที่น่ากลัวอยู่ที่ wave สาม wave สุดท้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็
我々はとうに嵐に踏み入
แต่ว่าเรามี buff ไง เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ
守るべき者のために打ち崩せ。
ก็ผมเอาโบเนีย buff ไปแท็กด้วย แล้วก็ลงมาเปี้ยง อันเนี้ย buff ผมเนี่ยไอไอไม่ใช่ buff ไอตัวธนูผมเนี่ยอาจจะแรงกว่าปกตินิดนึง ถ้าเกิดธนูทุกคนไม่ได้แรงเท่าที่ทีเดียวครึ่งหลอดเนี่ย ให้เอาตัวละครของเราเนี่ยโจมตีเข้าไปด้วยนะครับ ให้ไอตัวเถาวัลย์เนี่ยอย่างน้อยหนึ่งอันมันเหลือครึ่งหลอดเพราะอะไร
原型は水のごとし。
เพราะว่าถ้ามันเหลือเลือดน้อยกว่าครึ่งหลอดเนี่ยไอตัวธนูมันจะติดคริ
止められないよ。
เวลามันติดคริเนี่ยมันจะแรงขึ้นทำให้มันการันตีว่าตายแน่นอน แล้วถ้ามันตายอย่างน้อยขอแค่อันเดียวตายเนี่ย เราจะได้ buff คือเราจะได้ชาร์จขึ้นมาอันหนึ่งพอดี เนี่ยขอแค่หนึ่งอันตายอ่ะ เห็นปะถ้าเมื่อกี้มันเลือดเหลือเยอะนะ ให้เอาตัวละครย้ำที่อันนั้นนะ แล้วพอตายปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นว่าเราได้ buff มาอันหนึ่งแล้วสามอันก็เลยเหลือน้อยแล้วกดอีกรอบหนึ่งเลย ประมาณนี้ก็ก็คือตายหมด แล้วพอเถาวัลย์ตายหมดเนี่ยก็ง่ายละ
我に従え。
<laughs> ง่ายแล้วก็วน loop
剣天
วน loop คือแบบซัดตัว damage แล้วก็ถ้าเราเลือกเลือก buff มาอย่างเงี้ยก็สังเกตว่าเอาเราเอาตัวที่เป็นเป้าหมายเดี่ยวมาได้เลย
対価を払ってもらう。我に力を。
เพราะว่าเถาวัลย์มันตายหมดนะอันนี้คือง่ายมากนะฮะ
避けられない一戦。はっ。封建たち行け。剣
อ่ะไป
飛燕のごとし。
เออ
お別れの時だ。
ไอตัวเอี้ยนไอ
鬱陶しいわね。
ชื่ออะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรเหยียนฉิงย่านฉิงไม่รู้นะ ผมยังอ่านไม่ค่อยถูกเลย แต่เลือดมันจะลดเรื่อยๆไม่ต้องตกใจนะ ผมได้ไอ
え
ใยแมงมุมอะไรมาสักอย่างอ่ะ มันทำให้เลือดตัวนี้ผมลดตลอดเวลาเลย
我に従え。
เออโอเค แล้วก็
我に力を。
return มาปุ๊บ
受け止めきれるか。剣
แล้วก็นี่เรียบร้อยจะตายแล้วนะ
飛燕のごとし。
จะตายแล้ว
剣よ我に従え。
นี่ อ่าฮิวหน่อยฮิวหน่อย
いい度胸。天使を授けん。
เดี๋ยวตาย
的確な治療だね。
อ่า แล้วเราก็จะปล่อยกวางมาเล่นไปนะ ปล่อยมันเล่นไป เพราะเราจะเก็บไอ้นี่ไว้สองชาร์จนะ ปล่อยมันตีเราไป
白化よ叫ん。
อ่าฮิวไป
適切な援助だった。
โอเค
一挙。
ปึ๊บ
次。
ปึ๊บ
我に力を。
return มาทางนี้ แล้วก็เอ้ยกดผิด
我に力を。
เอ้า มัน มันเป็น turn โบเนียเบิลพอดี เลยกดผิดอ่า
飛燕のごとし。
ทีนี้ ทีนี้ ไอ้นี่แหละ ความท้าทายอยู่ตรงนี้ เออ อ่ะ ผม ผมกด burst หลัวชาเพื่อ
永眠は終わりではない。
เพื่อจะเหมือนขอเวลานอกจะได้ ให้ดูรายละเอียด คือมันจะมีเถาวัลย์อันหนึ่งที่ อันนี้นะ ไอ้เถาวัลย์สีเหลืองอันเนี้ยสองอันเนี้ยน่ากลัวมาก เพราะว่ามันจะสร้างผลไม้บางอย่างเพื่อชาร์จท่าไม้ตายให้กวาง ซึ่งไอ้กวางเนี่ยมันจะมีท่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย Flamboyant Gore เนี่ยท่านี้อันตรายสุดๆนะครับ ก็คือแล้วมันจะใช้ท่าเนี้ยถ้ามีผลไม้เนี่ยสองผลอยู่บนอยู่ใน field นะ ผมโดนผมเคยโดนท่านี้หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ก็คือตายทั้งทีมเลยนะเหลือเหลือศูนย์ทั้งทีมเลยนะ <laughs> เอาจริง ตัวผมก็เวลเยอะเหมือนกันนะ ก็เลยคิดว่าเป็นท่าที่อันตรายมาก คือถ้าผมไม่แน่ใจว่าถ้ามีจะผ่านอาจจะการอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าแต่ถ้าไม่มีเนี่ยผมคิดว่าตายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากที่ที่ต้องรีบเคลียร์นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเคลียร์เลยนะฮะ เดี๋ยวดูกันว่าครั้งแรกเนี่ยจะได้ damage เท่าไหร่ ปึ๊บ อ่ามีมีเถาวัลย์อันนึงเลือดเหลือครึ่งหลอด
我々はとうに嵐に踏み入った。
เพราะฉะนั้นเรากดครั้งที่สองได้เลยมีมีอันขวาสุดเหลือครึ่งหลอด
守るべき者のために打ち崩せ。
ก็กดต่อได้เลยปึ๊บ อ่า แล้วมีมีอันซ้ายสุดเหลือครึ่งหลอด กดต่อเลยนะ ป๊าไปอันอันซ้ายสุดแต่เห็นปะแล้วก็กดต่ออีกครั้งหนึ่ง ผมกดไปสี่ครั้งนะ แต่มันตายทีละอันเนี่ยมันเลยได้รีกลับมา อันนี้คือ ถึงบอกว่าต้องมีสิบครั้งเท่านั้นนะ ต้องไม่ใช่ต้องมี buff สิบ buff เท่านั้นถึงจะทำแบบนี้ได้ ก็ถ้าไม่มีเนี่ย จริงๆ ถ้าไม่ได้มั่นใจในทีมมากก็ลองเล่น หมายถึงลองเล่นดูก็ได้แต่ผมแนะนำให้ รีไปเถอะเพราะอย่างนี้ง่ายกว่าเยอะเลยเนี่ยมัน
早く
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ
早く試し切りをしたいわ。
ไม่ต้องมานั่งเล่นเยอะด้วยจริงๆคิดว่าต่อให้กด
え？
auto ก็น่าน่าจะชนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเล่นเองแล้วกัน
対価を払ってもらう。
อ่ะ buff หน่อย
我に力を。受け止め きれるか。
buff damage boost ทิม
権威我に従え。番犬天台。
แล้วก็ burst ป้าบหายไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์โหจัด
楽にしてあげる。超と共に散れ。
อ่าต่อเลยป๊าบ
スターレイファントム。
แถมธนูทีนึง แถมธนูทีนึง นี่เรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ผมเน้นความเร็วด้วยนะ ผมแบบเป็นคนชอบฟาร์มอะไรเร็วๆนะ
目標を狙うほど
อ่ะ
この鎌は速くなる。
ก็ประมาณนี้ก็จะผ่านแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าดวงเราจะได้อะไร เดี๋ยวเปิดให้ดูด้วยนะ ป๊าบ ได้ลูกแก้วมาสองลูก แต่เป็นลูกแก้วสาย heal นะ ลูกแก้วสาย heal แต่ได้ damage boost นี่ไม่มีประโยชน์เลย อ่ะอีกอันนึงปึ๊บ ได้เชือก เอช พี มา แล้วก็เชือก Defense ก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกัน เพราะว่าเชือก เอช พี เนี่ยเอาจริงไอตัวของ Blade อาจจะใช้ได้ แต่ว่าผมอยากได้เชือกรีพลังงานมากกว่า ก็นี่แหละนะก็คือเทคนิคที่ผมใช้นะ ถือว่าเป็นการแชร์แล้วกันนะ วิธีที่ผมใช้ที่ในการเคลียร์ damage ไฟ เฮ้ย ผมได้ผมได้สร้อยรีพลังงานว่ะโอ้โห นี่คือผลบุญที่ผมมาทำคลิปหรือเปล่า เฮ้ย โอเคนะ ได้สร้อยรีพลังงานโอเคเลย เดี๋ยวออฟออฟลองดีด้วยมี crit damage ด้วยออฟลองมี crit damage break effect ด้วย เดี๋ยวเหลือแค่ผมหาลูกแก้ว damage ลมนะ ถ้าหาได้นะ แต่จริงเซตนี้มันก็ขัดขัดนะจริงเซตนี้ ผมว่าถ้าเล่นเซตเนี่ยใส่สร้อย เอช พี ดีกว่า เพราะเล่นเซตเนี่ยเป็นเซตที่ไม่อยากจะกด burst บ่อยขนาดนั้นเราเน้นตีธรรมดาไง แต่ถ้าจะจะกด burst บ่อยอะผมว่าไปเล่นเซตโลกหกดีกว่า เพราะฉะนั้นเอาใหม่ถ้าเป็นสร้อยโลกเจ็ดอะเป็นสร้อย เอช พี ดีกว่า ถ้าเป็นสร้อยโลกหกอ่ะก็ใช้สร้อยรีพลังงานนะอันนี้คือคนที่จะปั้น Blade นะ อ่าเรียบร้อยนะครับผม ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่เออจะเล่น Simulate Universe โลกเจ็ดหรือคนที่แบบมี Blade ใน ไอ ดี หรือจะฟาร์มให้ตัวอะไรก็ตามในอนาคต โอเคสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ่า ก่อนลาเราก็ Complete Simulate Universe นี่ไง โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
ちょっとした小細工さ。
วู้